สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมคีย์บอร์ดของเล่นของลูกชายผมนะครับ พอดีว่าเขาเอานมเทราดลงไป เลยทำให้บางคีย์เนี่ยมันไม่มีเสียงนะครับ เริ่มต้นจากผมก็ขันสกรูด้านหลังออกมานะครับ รวมทั้งถอดถ่านออกมาด้วยนะครับ จากนั้นพอเปิดออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าข้างในก็มีบอร์ดอยู่สองบอร์ดนะครับ ก็ขันสกรูออกมาเช่นเดียวกัน เราก็จะมาเจอกับบอร์ดอันใหญ่อันนี้นะครับ ยาวๆที่อยู่ด้านใต้ของคีย์บอร์ดนะครับ พอแกะซิลิโคนยาวๆอันนี้ออกมานะครับ ก็เห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นลักษณะเดียวกันกับปุ่มที่อยู่ตามรีโมทคอนโทรลทั่วๆไปนะครับ ลักษณะปุ่มกดแบบนี้ไม่ซับซ้อนนะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆหวีที่เอาซี่ของหวีเนี่ยมาประกบกันโดยที่ไม่ชนกันนะครับ คราวนี้เวลาที่เรากดปุ่มลงไป ตัวปุ่มเนี่ยมันก็จะทำให้ขั้วสองด้านเนี่ยมันชนกันครับ มันก็จะครบวงจรแล้วก็มีเสียงขึ้นมาได้ครับ คราวนี้ผมก็จะใส่ถ่านกลับเข้าไปเพื่อทดสอบสักหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสาม โน้ตนะครับ มันก็จะมีเลขไล่ไปตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึง ยี่สิบสาม นะครับ พอเราใส่ถ่านแล้วเราก็สามารถเอาไขควงหรือโลหะอะไรก็ได้นะครับ ลองมาทดสอบดูว่ามันมีเสียงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเบอร์ สิบสอง กับ สิบสาม เนี่ยไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็เบอร์ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า รวมกันเป็น ห้า โน้ตนะครับ ที่มีปัญหา ต่อไปผมก็เอามัลติมิเตอร์มานะครับ เพื่อที่จะเช็คความต่อเนื่อง จะใช้แบบเข็มหรือแบบดิจิตอลก็ได้นะครับ เราก็ปรับโหมดไปที่โหมดเช็คความต่อเนื่องด้วยเสียงนะครับ เท่าที่ผมสังเกตลายปริ้นดูนะครับ ฝั่งที่เป็นขั้วลบหรือว่า ground เนี่ยเขาจะต่อรวมกันเป็นสามชุดนะครับ คือเบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์แปดชุดหนึ่ง เบอร์เก้าจนถึงเบอร์สิบหกชุดหนึ่ง แล้วก็เบอร์สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบสามอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคีย์ที่อยู่ในชุดเดียวกันเนี่ย ขา ground มันจะต้องเชื่อมถึงกันนะครับ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ผมเช็คแล้วเนี่ยทั้งห้าคีย์ที่มีปัญหาเนี่ยก็คือลายของสาย ground มันขาดนะครับ คราวนี้ผมก็เอาสายไฟมาเส้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเช็คดูว่าขาฝั่งบวกของคีย์ที่เสียเนี่ย มันขาดด้วยหรือเปล่านะครับโดยการที่ผมก็เอา สายไฟข้างหนึ่งเนี่ยไปจิ้มไว้ที่ขาบวกของอันที่มีปัญหานะครับแล้วก็เอาสายไฟอีกข้างหนึ่งอ่ะไปจิ้มเข้ากับขาลบของอันที่ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า ทั้งห้าคีย์ที่มีปัญหาเนี่ยฝั่งขั้วบวกเนี่ยไม่ได้ขาดนะครับจากนั้นผมก็ถอดถ่านออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาคัตเตอร์ มาขูดชั้นเคลือบสีเขียวๆออกสักหน่อยนะครับเพื่อที่เราจะเชื่อมลายปริ้นฝั่ง ground ที่มันขาดอยู่เนี่ยกลับเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เอาฟลักซ์เนี่ยมาทาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้บัดกรีได้ง่ายนะครับ แล้วก็เอาหัวแรงที่มีตะกั่วนะครับมาแต้มไว้ก่อน จากนั้นผมก็เอาสายไฟเส้นเล็กๆนะครับมาเชื่อมต่อเข้าไปให้มันครบวงจรอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เอามัลติมิเตอร์มาเช็คอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่ามันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ต่อไปก็ลองใส่ถ่านดูครับ ก็มีเสียงตามปกติแล้วครับ จากนั้นก็ปัดทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่การประกอบกับที่เดิมแล้วครับ คราวนี้ประกอบกับเสร็จแล้วมาลองฟังเสียงดูครับ ของเล่นของลูกผมก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วครับ ก่อนจากไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ